กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับน้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งลุงพลป้าแตนทนายโนบิตะ น้องโอม น้องน้ำมนต์นะครับ ก็ได้ออกมาจากสภ.กกตูมแล้ว และมีความคืบหน้าว่าลุงพลและป้าแตนนะครับ ก็ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บวัตถุพยานหลักฐาน ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ต้องการไปตรวจสอบ และใช้เป็นหลักฐานในการประกอบการพิจารณาคดีความของน้องชมพู่ ซึ่งทางลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยใบหน้าปกติ และยินดีให้ตรวจสอบทุกอย่าง และลุงพลก็ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เขาก็ได้เก็บวัตถุพยาน ก็คือเส้นผมของน้องโอมและน้องน้ำมนต์เพื่อไปตรวจ ดี เอ็น เอ โดยเก็บเส้นผมของน้องคนละสิบเส้น และก็มี เอฟ ซี ตั้งคำถามมากมายนะครับ เกี่ยวกับกรณีนี้ว่าตำรวจทำงานช้าไปหรือเปล่า ทำไมถึงเพิ่งมาเก็บวัตถุพยานอะไรตอนนี้ และทำงานโปร่งใสหรือไม่ ซึ่งทนายโนบิตะนะครับ ก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าการทำงานของตำรวจไม่ได้ช้าและไม่สายเกินไป ซึ่งทางตำรวจสามารถเก็บวัตถุพยานตอนไหนก็ได้ ตราบเท่าที่ตำรวจยังมีความสงสัย และยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ก็จำเป็นต้องหาหลักฐานทุกอย่าง เท่าที่ตำรวจจะหาได้นะครับ และที่ผ่านมาตำรวจก็ยังไม่ได้เก็บหลักฐานจากน้องโอมและน้องน้ำมนต์ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทางตำรวจก็ได้เก็บหลักฐานลักษณะเดียวกันกับบุคคลอื่นๆในหมู่บ้าน ที่ดูแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับ ที่จะมาเก็บหลักฐานจากน้องทั้งสอง ซึ่งทางลุงพลก็ยินดีกับการเก็บหลักฐานในครั้งนี้ เพราะก็จะได้ไม่มีข้อครหาใดๆ และให้ตำรวจทำงานให้ครบทุกด้าน และทุกอย่างออกมาจะได้สิ้นสงสัยกัน และจะได้พิสูจน์กันให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับว่าครอบครัวลุงพลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ถ้าทุกอย่างออกมาดี ทางครอบครัวทุกคนก็อาจจะได้กลับมาพูดคุยกัน ซึ่งตอนนี้แม้แต่เครือญาติและสังคมบางส่วนก็ยังสงสัยในตัวลุงพล ฉะนั้นถ้าตำรวจทำงานรอบคอบ และจับตัวคนร้ายตัวจริงได้ ลุงพลก็จะได้พ้นมลทินที่ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยกันสักทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คงต้องรอผลตรวจสอบอีก สามสิบถึงหกสิบ วัน และคาดว่าภายใน สามถึงสี่ เดือนนะครับ เรื่องราวคดีนี้น่าจะคลี่คลายแล้วนะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนและครอบครัวนะครับ ให้ผ่านเรื่องราวเลวร้ายนี้ไปให้ได้เร็วๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ